ตรงนี้ยังไม่เห็นสัญญาณแมงเม่าเลยนะฮะ สัญญาณแมงเม่าคือว่าอยู่ๆเนี่ยเราเราดู body ของของแท่งเทียนเนี่ยมันสั้นๆสั้นๆสั้นๆไปเรื่อยๆอยู่ๆมันยาวขึ้นมามีอัตราเร่งสูงขึ้น ถ้าอย่างนั้นนะถึงแมงเม่าเข้ามาซื้อ ลักษณะแบบนี้เนี่ยยังไปอีกไกลครับอย่างนี้เขาเรียก cup and handle เป็น pattern ซึ่ง bullish มาก ตรงนี้เป็น cup นะฮะเนี่ยเป็นถ้วย cup ตรงนี้เป็น handle ก็ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะฮะ แต่ถ้าคนไม่มีระบบเข้ามาซื้อตรงแถวๆนี้ก็น่าสงสาร ระบบเนี่ยอันที่หนึ่งเนี่ยใส่ ดี ซี เอ เข้าไปรับรองปลอดภัยแน่ใส่เข้าไปเถอะ เวลาคุณมีเงินในพอร์ตเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ยคุณแบ่งมาเป็น ดี ซี เอ เนี่ยสัก แปดสิบ ได้ไหมไม่ใช่ว่าระบบใหญ่ไม่มีเลยไม่สนใจเลยเป็นระบบเล่นอย่างเดียว เก็งกำไรอย่างเดียว speculate อย่างเดียวอย่างนี้พังครับเพราะฉะนั้นการที่มันขึ้นจะลง bubble หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าไม่สำคัญสำคัญว่าคุณมีระบบหรือเปล่าถ้าคุณไม่มีระบบนะยังไงคุณก็ไปไม่รอดถ้าคุณมีระบบทำ ดี ซี เอ มาเรื่อยๆนะยังไงคุณก็ไม่รู้จักคำว่าขาดทุน
แล้วในช่วงที่ผ่านมาจังหวะที่ทอง bullish มากๆนะคะ ก็มีนักลงทุนนะคะ แล้วก็บรรดาประชาชนนะคะ เข้ามาสนใจซื้อทองกันมากนะคะ อาจจะทั้ง เอ่อ ทองในตลาดที่เป็น physical ด้วยนะคะ คุณลุงคะ มันเป็นสัญญาณแมงเม่าที่บ่งชี้ถึงพฤติกรรมตลาดที่ overheat ได้ไหมคะคุณลุง
ตรงนี้ยังไม่เห็นสัญญาณแมงเม่าเลยนะฮะ สัญญาณแมงเม่าคือว่าอยู่ๆเนี่ยเราเราดู body ของของแท่งเทียนเนี่ยมันสั้นๆสั้นๆสั้นๆไปเรื่อยๆอยู่ๆมันยาวขึ้นมาไอ้นี่ก็ยาวสองอันสามอันแต่ไม่มากยาวขึ้นมาแล้วก็มันมันมันมีอัตราเร่งสูงขึ้นถ้าอย่างนั้นนะถึงแมงเม่าเข้ามาซื้อเยอะตอนนี้ก็มีมีการมีการซื้อเข้ามาเยอะผิดปกตินะฮะจน
ตอนนี้ยังไม่มี
overbought แต่ก็ยังไม่ใช่แมงเม่าที่จะทำให้พังนะฮะจะย้อนไปดูอดีตมันก็ไม่มันก็ไม่เคยลงทองคำไม่รู้ดูยังไงแต่ก็น่าเป็นห่วงแต่คิดว่าถ้ามันจะเป็นสัญญาณแมงเม่าเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะมันขึ้นไปอย่างนี้พอขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วมันมีอัตราเร่งวืดขึ้นไปนะไอ้อัตราเร่งมันต้องขึ้นอีกนิดนึง
ค่ะ อืม
นะเป็นอัตราเร่งอ่ะเป็นพาราโบลิกอ่ะขึ้นไปถ้าอย่างนั้นแหละน่ากลัวเป็นแมงเม่าแต่ถ้าขึ้นไปยังอยู่ในเทรนด์นะฮะอย่างนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันแหกเทรนด์ออกไปตรงนี้นะฮะแล้วมันไม่มี correction เข้าหาเทรนด์อันนี้เสียน่ากลัวมันจะเป็นแมงเม่า แต่ถ้ามัน correction เข้าหาเทรนนี่แปลว่ามันพยายามปรับตัวของมันเองนะฮะถ้ามันเข้ามาหา mean ได้ก็ปลอดภัย แต่ถ้าคนบ้าซื้อกระห่ำซื้ออีก จนกระทั่งมัน break out ขึ้นไปอีก
ค่ะ
ตอนนี้น่ากลัว น่ากลัวนะครับ ก็รอดูตอนนี้ว่าเขาจะเอาอยัางไง ตอนนี้ก็ดูดูแล้วก็เอออย่าคิดอะไรมาก บางคนชอบคิดว่าลูกนี้ขายตรงสูงๆแล้วดีกว่า มันลูกนี้ไม่ได้หรอกฮะไม่มีใครรู้หรอกนะฮะก็เอาเป็นว่า เออ เราเข้าเนี่ยไม่มีระบบ เราก็เลยตกใจเวลามันลงแค่นี้นิดเดียว แต่ถ้าเรามีระบบเราบอกเราเข้าเมื่อมันเปลี่ยนจากแดงเป็นเขียว ตรงนี้เราไม่ไม่ไม่สะดุ้งเลยอ่ะ เห็นไหมไม่สะดุ้งเลยนะที่ลุงถึงบอกว่าเวลาจะสอนลูกศิษย์เนี่ยลุงถึงสร้างคำพูดขึ้นมาบอกให้เอาไม้เรียวมาด้วยนะก็ทำไมมาถึงอย่างนี้เรา
ค่ะ
เพราะว่าอยู่ไม่ซื้อตรงเขียวแรกนี่สอนแล้วสอนอีก ถ้าซื้อที่เขียวแรกเนี่ยมันก็หมดเรื่องไม่มีอะไรนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า short term เนี่ยนะฮะสำหรับคนซึ่งเข้ากลางคันนะฮะไม่มีระบบนะฮะ short term น่ากลัว น่ากลัวมันน่ากลัวมันจะลงมาหา mean เนี่ย ก็เยอะเหมือนกันนะหลายร้อยดอลลาร์เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ แต่คือถ้าคนที่ทำตามระบบมานะคะ เข้าตรงจุดที่ระบบเขียวบอกให้ซื้อเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องขายเลยใช่ไหมคะคุณลุง
ก็เราเข้าตรงนี้มันเท่าไหร่ตรงเขียวนี่มันสามพันสามฮะ
ค่ะ
สามพันสามแล้วมันลงจากลงจากสี่พันสามมาเหลือสี่พันสอง
อืมกำไรเป็นพันเหรียญ
สี่พันหนึ่งมันนิดเดียวอ่ะ
ค่ะ
ใจเสาะจังเลย มันนิดเดียวนะโอ้โหมันขึ้นตั้งเท่าไหร่เนี่ยนะขึ้นตั้งเท่าไหร่ถ้าเราถอยออกไปดูไกลๆหน่อยนะฮะถอยไปดูอย่างเช่นว่าห้าวันดูทีเจ็ดวันดูทีสมมตินะฮะเราก็ไปดูอย่างนี้
ค่ะ
weekly chart เห็นไหมฮะเนี่ยจุดที่มันขึ้นเนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้นนะแค่นี้นิดเดียวเนี่ยมันยังอยู่ห่างจากเทรนด์มันเองต้องเยอะแยะต้องรอให้เทรนด์เข้าไปใกล้ก่อนแล้วพวกนี้ลงมาจิ้มอยู่ในเทรนด์เมื่อนั้นถึงจะน่ากลัวตอนนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะฮะเป็นสตาร์ทนะฮะเป็นตีนเขาสตาร์ทของ uptrend เนี่ยนิดเดียวเองนะถ้าจะลงทุนระยะยาวจริงไปอีกนะฮะก็เป็นอย่างนี้เนี่ยก็คุณเปลี่ยนจากแดงนี่เป็นเขียวใช่ไหมก็ที่ประมาณเท่าไหร่ประมาณพันพันสองเนี่ยพันสองแล้ววันนี้มันลงมาแค่ร้อยกว่าจะไปตื่นเต้นอะไรกับมันเนี่ยดูสิไม่มีเลยแต่ดูนะฮะถ้าดูภาพใหญ่เนี่ยเราจะเห็นอัตราเร่งเริ่มต้นแล้ว
ค่ะ
big white สองอันเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
คือปกติ body ของมันน่ะไม่ไม่ยาวไม่ big เท่าไหร่มันสั้นๆสั้นๆสั้นเรื่อยๆแต่อยู่ๆมันอ้าขึ้นแล้ว ถ้ามันอ้าขึ้นอย่างนี้อีกนะฮะอีกสัก สามสี่ อัน นะฮะสี่สามสี่อันห้าอันก็คงไว้อีกสัก สี่ห้า เดือนน่ะก็น่าถ้ามันขึ้นอย่างนี้ต่อเมื่อนั้นน่ะมีโอกาส ที่จะเป็น bubble แต่ถ้าอีก สี่ห้า เดือนต่อไปมันเกิด หยุดขึ้นแล้วมันทำ sideway เข้ามาหาเทรนก็แปลว่าจะขึ้นต่ออีกเยอะมาก นะครับ ทาง ถ้าดูเราทางรูปร่างของชาร์ตเนี่ยลักษณะแบบนี้เนี่ยยังไปอีกไกลครับ อย่างนี้เขาเรียก cup and handle เป็น pattern ซึ่ง bullish มากตรงนี้เป็น cup ไหมฮะเนี่ยเป็นถ้วย cup ตอนนี้เป็น handle ตอนที่เป็น cup นี่ปีอะไรเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ปี ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดเลยเนี่ยแถวนี้เป็น bullish ครั้งใหญ่ พอเป็น handle ปั๊บ break handle แล้วเนี่ยถือเป็นจุด start ของ uptrend แล้วก็เพิ่งขึ้นมา แล้วเพิ่งจะมีอัตราเร่งสองเดือนสุดท้ายเนี่ยเพิ่งจะมี นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะฮะ แต่ถ้าคนไม่มีระบบเข้ามาซื้อตรงแถวๆนี้ ก็น่าน่า ถ้าคำพูดที่ถูกต้องก็บอกคือน่า สงสาร นะไม่รู้จะช่วยยังไงเนี่ยมันไม่ใช่จุดเข้า
ค่ะ
คือในการลงทุนเนี่ย ทุกคนก็รู้นะมันมีเล่นสั้นเล่นยาวใช่ไหม ถ้าเล่นสั้นก็ซื้ออาทิตย์หนึ่งขายอะไรมาก็เสี่ยงต่อการลงขาดทุนอย่างนี้เอาถ้าเล่นยาวยาวไปเลยหลายๆเดือนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเสี่ยง นะก็คิดดูเราจะเล่นสั้นหรือเล่นยาว หรือจะเล่นทั้งสองบัญชี ถ้าเล่นสองบัญชีเนี่ยบัญชีเล่นสั้นก็เล่นไปซื้อขายอะไรไปเรื่อยพลาดบ้างไม่พลาดบ้างกำไรก็นิดเดียวขาดทุนก็นิดเดียวก็เล่นไปสนุก แต่การเล่นยาวเนี่ยสำหรับ ตลาดแบบเนี้ยแบบทองคำ silver หรืออะไรพวกเนี้ย เล่นยังไงก็เล่นแบบ ดี ซี เอ ไปเรื่อยไง ดี ซี เอ ก็ซื้อทุก วัน วันละเท่าไหร่ก็ว่าไปหรือทุกอาทิตย์หรือทุกเดือนนะฮะเพื่อทำค่าเฉลี่ย ทำค่าเฉลี่ยเสร็จแล้วไม่ไม่ต้องไม่ต้องขายเพราะยังไงก็ไม่ขาดทุน อย่างสมมุติว่าเราเริ่มทำ ดี ซี เอ มา จากแถวๆนี้เนี่ยตอนตลาดไซด์เวย์เนี่ยทำ ดี ซี เอ ขาดทุน ก็ไม่เป็นไรเราเริ่มทำ ดี ซี เอ มาจากแถวนี้เดือน ปีสองศูนย์สองหนึ่ง สองศูนย์สองศูนย์ก็ได้ห้าปีมาแล้ว เราก็ซื้อเนี่ยไปเรื่อยตัวนี้เออเนี่ย มาถึงปัจจุบันนี้ เห็นไหมฮะรวมไปเสร็จแล้วค่าเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณแถวเนี้ย เพราะตรงนี้มันมันมันยาวเวลามันยาวกว่ามันซื้อหลายครั้งมากกว่าซื้อซื้อซื้อเวลาลงก็ซื้อซื้อขาดทุนพอเริ่มขึ้นก็ซื้อตามไปเรื่อยถึงปัจจุบันตรงนี้ ค่าเฉลี่ยก็อยู่แถวนี้ วันนี้มันลงนิดเดียวก็ไม่มีผลอะไร เพราะฉะนั้นต้องแบ่งบัญชีมีบัญชีหนึ่งเนี่ยบัญชีหลัก เล่นยาวเป็น ดี ซี เอ ดี ซี เอ เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีระบบเนี่ยคุณซื้อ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 ไปเรื่อยคุณได้ค่าเฉลี่ย พอวันนี้ปั๊บตลาดมันขึ้น คุณก็ดีใจ position ของเรากำไร พอถึงวันนี้ปั๊บตลาดมันลงพรวดมา คุณก็ดีใจคุณทำค่าเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยคุณไม่ไม่เสียหายมากไม่ได้ซื้อที่ top นะ มันทำให้จิตใจมันนิ่งขึ้น
ค่ะ
ดี ซี เอ เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเล่นยาวเล่นแบบ ดี ซี เอ เราไม่สนใจเลยวันนี้มันลงอย่างนี้เนี่ยจะต้องออกไหม เราซื้ออย่างเดียว ดี ซี เอ เก็บออมไป ส่วนบัญชีสองเนี่ยเป็นบัญชีเล่น คนละบัญชีกัน นะบัญชีสองนี่ก็เอาเป็นบัญชีซึ่งเล็กหน่อยอย่างบัญชีหนึ่งเราอาจจะใส่เงินไปสักสิบล้านบัญชีสองใส่แค่ล้านเดียวอย่างนี้เป็นต้นเพราะบัญชีเล่นนี่มักจะขาดทุน เราก็พร้อมจะขาดทุนอย่างเงี้ย มันลงมาอย่างเงี้ยเนี่ยก็โอ้อกสั่นขวัญแขวนออกก่อนก็ขาดทุนนิดนึง ก็เล่นไปสนุกๆ แต่ต้องมีบัญชีหลัก คือเป็น ดี ซี เอ หลักเอาไว้ หรือว่าเป็นการทำเวฟหนึ่งสองใหญ่ๆซึ่งมันไม่มีแล้วใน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 ตลาดพวกนี้
ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็ไม่มีอะไรที่เราแตกตื่นตกใจตรงนี้กันเนี่ยเพราะเราไม่มีระบบ ส่วนคนที่ทำตามระบบเขาเฉยๆฮะ เนี่ยเขา ดี ซี เอ ปีปีที่แล้วเนี่ยเริ่มแถวๆเนี้ย มันไม่ไม่มีผลเลยแถวนี้ ไม่มีผลเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาว่า เฮ้ยเราตกใจเพราะอะไร อ๋อเพราะเราไม่มีระบบ เราจะแก้ไขยังไง ก็มีซะสิ <laughs> จบ
<chuckles>
ถ้าไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ ระบบเนี่ยอันที่หนึ่งเนี่ย ใส่ ดี ซี เอ เข้าไปรับรองปลอดภัยแน่ใส่เข้าไปเถอะ เวลาคุณมีเงินในพอร์ตเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ยคุณแบ่งมาเป็น ดี ซี เอ เนี่ยสัก แปดสิบ ได้ไหม เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบ เลยยิ่งดีใหญ่แล้วเอา สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปเล่นระหว่างทาง ไม่ใช่ว่าระบบใหญ่ไม่มีเลยไม่สนใจเลยเป็นระบบเล่นอย่างเดียวเก็งกำไรอย่างเดียว speculate อย่างเดียวอย่างที่พังครับ พัง นะฮะเพราะฉะนั้นการที่มันขึ้นจะลง bubble หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าไม่สำคัญ สำคัญว่าคุณมีระบบหรือเปล่า นะครับถ้าคุณไม่มีระบบนะยังไงคุณก็ไปไม่รอด ถ้าคุณมีระบบทำ ดี ซี เอ มาเรื่อยๆนะยังไงคุณก็ไม่รู้จักคำว่าขาดทุน
ค่ะ
เอาอันนี้ให้ได้ก่อนแล้วค่อยมีระบบบัญชีสองเรียกระบบเล่น เป็น speculative purpose เราก็เล่นของคุณไป คุณก็ไปซื้อที่ท็อปมั่งซื้อดอย ฉันเป็นคนดอยดีใจอย่างเงี้ย ร้องเพลงนั่งอยู่บนดอยแล้วมันตกมาก็ชื่นใจเลยเราตกดอยเห็นไหมตามตำราเป๊ะมันก็ไปของมันอย่างนี้แหละ อย่าไปหวังกำไรอะไรเลยจากบัญชี
ค่ะ
speculate ไม่มีใครได้กำไรหรอกครับ ขาดทุนทุกคนน่ะ เพราะฉะนั้นแบ่งเงินมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เล่นบัญชีนี้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในบัญชีหลัก นะครับ มีคน เยอะนะฮะที่ เพิ่งจะยอมรับบิตคอยน์ นะเดิมก็ว่าโอ้ยมันเป็นอากาศจับต้องไม่ได้เพิ่งจะยอมรับแล้วก็ถามแล้วจะทำยังไงดีมันสายเกินไปไม่สายหรอก คุณซื้อ ดี ซี เอ ไป มีหลายคนนะฮะที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยลุงก็แนะนำว่า ซื้อ ดี ซี เอ ทุกวันเลย เพราะเงินผมน้อย
ทุกวันเลยเหรอคะ
เออทุกวันบอกเงินผมน้อยทำไมซื้อวันละร้อยบาท ร้อยบาทอย่างนั้นก็คงพอไหวนะคนเราเนี่ย โอ้โหผ่านไปสองสามปีมันเริ่มมีเงินแล้ว ดี ซี เอ นี่เป็นของวิเศษนะครับจะบอกให้ ต้องต้องทำนะต้องทำ แต่ในตลาด
ค่ะคุณลุงแต่ว่าคือมันมีหลักการไหมคะคุณลุงขาว่า เอ่อ ดี ซี เอ จริง ๆ แล้วความถี่ของมันเท่าไรจะ จะมีประสิทธิภาพที่สุดคะคุณลุงขา วัน เดือน หรือว่าระดับสัปดาห์
หลักการคือห้ามห้ามเปลี่ยนใจ จะเอาวันก็วันตลอด จะเอาเดือนก็เดือนตลอดเพราะฉะนั้นก่อนจะเริ่มเนี่ยคิดให้รอบคอบก่อนแล้วอย่าเปลี่ยนใจ บางคนเอาทุก วันจันทร์ ใช่ไหมก็อาทิตย์ละครั้งใช่ไหม
ค่ะ
นี่เรื่องหนึ่งนะฮะอย่าเปลี่ยนใจทำไปได้ระยะยาวหน่อยอีกเรื่องหนึ่งคือปริมาณเงิน
ค่ะ
ที่ใส่เข้าไป อย่าเปลี่ยนใจ คราวนี้ปริมาณเงินเนี่ยมันแบ่งได้เป็นสองชนิด อย่างที่หนึ่งใส่เข้าไปเช่น ทุกทุกสัปทุกวันจันทร์นะฮะ ก็แปลว่าอาทิตย์ละครั้ง ครั้งหนึ่งก็ใส่หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งก็แปลว่าเดือนหนึ่งออมสักสี่หมื่น หรือมากน้อยก็ตามใจต้องคิดให้รอบคอบแล้วกันแล้วอย่าเปลี่ยน
ค่ะ
หรืออีกวิธีหนึ่งนะฮะแทนที่มันหมื่นบาทเนี่ยเปลี่ยนเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน มันก็จะไม่เท่ากันเงินเดือนขึ้นก็ได้มากขึ้นอย่างนี้เป็นต้น นะครับไม่มีอะไรฮะข้อสำคัญอย่าเปลี่ยนใจคิดให้รอบคอบแล้วอย่าเปลี่ยนใจ แล้วก็ไม่ต้องตื่นเต้นเขาอีกต่อไปเลยเนี่ยขอเวลาสักปีหนึ่ง จะไม่มีการตื่นเต้นกับ price fluctuation เล็กๆน้อยๆแล้วเทรดสนุก มีความสุขเรื่อยๆนะฮะ